คือคุยกันมาตั้งนานแล้วอะน้องยังไม่รู้เลยว่าพี่ทำงานอะไรอะ
อ๋อ
<laughs> ว่า
ถามได้ถามได้ค่ะ
อยากรู้ว่าพี่ทำงานอะไร
พี่ทำเกี่ยวกับบิตคอย
อืมบิตคอยคนรวยรวยเพศแล้วที่เขาเล่นบิตคอยอะอ๋อ บิตคอยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ อยู่สายบิตคอยนี่มา
อ๋อ
นานละ พี่ทำมา4-5 ปีละ
ดีไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวโทษที
อ๋อค่ะค่ะ
ฮัลโหลครับพี่อ๋อพี่อยู่บ้านแล้วใช่ไหมอ๋อแล้วเมื่อเช้าผมไปส่งแล้วก็พี่ไม่อยู่เดี๋ยวผมไปส่งให้นะโอเคครับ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 บ้านเลขที่33นะคะโอเคครับโอเคโอเคครับน้องเดี๋ยวพี่ไปส่งก่อนนะเดี๋ยวไว้คุยกันเดี๋ยวไว้คุยกัน
ฮะ ฮะ จะส่ง โอ้ฮัลโหลแกขับรถเครื่องโอเคแกบิดซึ่งก็แกโคยไปซะดูอ๋อฮันน่ะนะทำงานบิตคอย เราก็นึกว่าซื้อพวกหุ้นพวกบิตคอยได้วันนี้
สง่ามั่นใจ สวยหรู สวยแพง สุดที่ตัวนี้น้ำหอมจากช่องคู่กัน Forever กลิ่น Beyond หอมจริง ๆ ครับ